สวัสดีครับ สวัสดี ผู้ที่เข้ามาชมคลิปของช่างไวทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีงานมารีวิวให้ชม ห้า ตัวครับ เป็นงานยิงหนู สี่กระบอก แล้วก็เป็นยิงปลาหนึ่งกระบอกนะครับ ทีแรกมันก็สเปคเดียวกันแหละ แล้วก็ลูกค้ามาสั่งเพิ่มเป็นออปชั่นใส่ปีกใส่ ไกเลต เดี๋ยวจะให้ชมนะครับความแตกต่างจะแจ้งราคานะครับ พวกนี้ตัวละ สองพัน บาทนะครับ ตัวละ สองพัน บาท สี่ตัวนี้ตัวละ สองพัน เป็นงานยิงหนูนะครับ จะมียางมีลูกดอกให้อีก แต่ว่า ยังไม่ มัดครับ พนักงานกำลังมัดยางให้อยู่ ตัวนี้เป็นไกเหล็กนะครับ ครอบไกก็เป็นเหล็กเด้อ แต่ว่าพ่นสีแบบ เขาเรียกสีอะไร คล้ายๆสีชุบนะครับ ตัวนี้เป็นไกเหล็กนะครับ ใส่ลูกดอกยาวได้เหมือนกัน เป็นรางประดู่ครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ท้ายเล็กๆนะครับ ลูกค้าชอบท้ายเล็กๆเนาะ สามนิ้ว สี่นิ้ว ท้ายเล็กครับพวกนี้ นี่ครับของพี่ <coughs> อะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้ แต่เขาก็โอนเงินมาแล้วแหละ ตอนนี้เป็นรอยแตกนะครับ แต่ว่าเป็นตา แตกผ่าตามันนี่ เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นตานะครับ ตา ตาเดียวทะลุนี่แหละ แต่ว่าไม่มีผลต่อการยิงครับ เพราะว่าสำคัญที่สุดก็คือตรงคอนะครับ เป็นปืนทรงกำคอสำคัญที่สุดก็คือตรงคอนะครับ เราจะ พยายามเช็คพยายามดูนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรางไม้มะค่าแต้นะครับ ท้ายเล็กๆ ตัวนี้ไป ไปไหนนอผมก็จำไม่ได้ แต่ถ่ายรูปให้พี่เขาดูไว้แหละ มันจะเป็นตำหนิหน่อยครับ ตรงนี้ก็เป็นรอยด่างของไม้นะครับ ตัวตรงนี้จะเป็นแมงครับ ทะลุนะครับ เดี๋ยวจะให้มาดูรีวิวกันเลย ไม่หลอกขายแน่นอนครับ จะเป็นรางมะค่านะครับ เป็นไกเหล็กเหมือนกันครับ สี่ตัวนี้ครอบไกก็เป็นเหล็กเหมือนกัน แต่ด้ามจะเป็นด้ามประดู่แดงรางมะค่าแต้นะครับ จะแข็งแข็งทนๆเลยครับ เบามากครับ นี่ครับ จุดจุดกึ่งกลางครับ ประมาณแถวๆนี้แหละ เบามากครับ งานทุกตัวจะเบาหมดนะครับ เพราะว่าเซตนี้จะเป็นท้ายเล็ก แล้วก็เรียวปลายกันทั้งหมด รางก็เล็กๆเรียวๆ เพราะว่าเรารับยางแค่คู่เดียว เราไม่ต้องจำเป็นต้องทำใหญ่อะไรขนาดนั้น แต่ว่ารางตัวนี้จะอ้วนกว่าเพื่อนสักนิดนึง เพราะว่าตัวนี้จะรับยางสองคู่ น้ำหนักก็จะประมาณโล โลหน่อยๆครับตัวนี้ แต่ว่าลายไม้จะสวยมากครับตัวนี้ ถึงจะตรงนี้จะเป็นรอยแมงเจาะบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าคุณภาพจะอยู่ช่วงคอครับ ช่วงคอช่วงท้ายนะครับ ตัวนี้ลายจะสวย ลูกค้าชอบลายสวยนะครับเนี่ยนะครับ จะเป็นลายตาไม้ใหญ่ครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้มาก็มาทางนี้เห็นไหม มันจะเป็นตรงง่ามไม้ตรงรอยแบ่งของไม้พอดีครับ ท้ายตรงนี้ ก็จะมีรอยเป็นรูนิดนึงแต่ผมก็อุดแล้ว แต่ว่าผมว่ามันไม่หักหรอกครับ ถ้ามันหักผมก็รับประกันให้ ตรงนี้ไม่ใช่รอยแตกนะครับ เป็นรอยของไม้ดูดีๆนะครับ ไม่ได้ย้อมแมวหลอกตาแหกตาใครนะครับ นี่ครับ ลายไม้มันจะสวยครับตัวนี้ แต่ว่าจะมีตำหนิพวกนี้น้อยนิดนึงนะ แต่ว่ามันก็เข้าทรงมันแหละครับ เห็นไหม <laughs> สวยครับตัวนี้ ตัวนี้ราคา สามพัน บาทนะครับ มียางให้ มีลูกดอกให้สามลูกนะครับ มีปีกเป็นปีกค้างคาวตัวนี้ แล้วก็สาย พี อี ให้เป็นขาจับท่อสแตนเลส ตัวนี้เป็นไก <coughs> ไกสแตนเลส safe นกนะ มันจะขึ้น safe ไม่ได้นะ ถ้าไม่ใส่ลูก ตัวนี้ไกสแตนเลสครอบไกก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ ตัวนี้ทำไมถึงได้อุปกรณ์เป็นสแตนเลสก็คือราคามัน สามพัน เนาะ ตัวนี้ สองพัน เนาะ ก็จะบอกไว้ก่อนเนาะ ลูกค้าที่เคยเล่นเคยนะ เขาจะรู้แหละ เดี๋ยวผมจะวัดขนาดความยาวให้ดูนะครับ ว่ามันยาวประมาณเท่าไหร่ครับ ตัวนี้เมตรสี่สิบนะครับ ประมาณเมตรสี่ห้า ลูกค้าถ้าชอบสั้นๆก็เอาไปตัดออกได้เลยครับ ผมทำไว้ตัวนี้เมตรสี่ห้าประมาณเมตรสี่ห้านะครับ โดยประมาณนะ ตัวนี้เมตรสี่สิบนะครับ ตัวนี้ก็เมตรสี่ห้าครับ ตัวรางมะค่าจะเมตรสี่ห้า ตัวนี้ก็เมตรสี่ห้าเหมือนกันครับ มันก็ไม่ได้ยาวมากนะครับ นี่ครับ อย่าตั้งลงพื้นให้ดู ก็ประมาณเพียง เพียงเพียงหน้าอกผมนะครับ เพียงนมผมนี่แหละ เวลาตั้งแล้วนะ แต่วัดจากหัวท้ายจะประมาณเมตรสี่ห้า นะครับ นี่ก็มีงาน ปืนพร้อมยิงห้ากระบอกแล้วก็พันท้ายอีกสองด้ามนะครับ อยู่นี่นะครับ แพ็คเรียบร้อยแล้วเป็นท้ายปืนยิงปลารางบอลแท็ก แล้วก็ท้ายสุบมือเนาะ ก็สำหรับ ท่านใดที่ชอบและสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ช่วงนี้งานจะช้าหน่อยช้าทุกช่วงแหละงานผม ธุระเยอะ นี่ก็ว่าจะทำให้เสร็จตั้งแต่สามวันที่แล้วก็ไม่เสร็จ นัดลูกค้าไว้ ต้นเดือนมันก็ปามากลางเดือน คิวงานมัน ก็ไปตามคิวแหละครับ แต่ว่าผมทำช้าเองแหละ ผมทำนู่นบ้างนี่บ้างเนาะ ก็ขออภัยลูกค้าด้วยที่งานช้า ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามเข้ามาชมจนจบ คลิปนี้ก็ขอจากไปก่อนครับ สวัสดีครับ